สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่มิตรจะมารีวิวเช็ดหน้าให้ดูนะคะ วันนี้ใช้โปรวาเมด ซันโปรเทค คลีนซิ่ง วอเตอร์ ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้เช็ดหน้าก่อนล้างหน้านะคะ เช็ดทำความสะอาดฝุ่นละอองแล้วก็เครื่องสำอางที่เราใช้ ที่เราทาอยู่ทั้งวันนะคะ เช็ดก่อนอาบน้ำก่อนล้างหน้านะคะ มาพอประมาณนะคะ แล้วก็หยด นี่ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าพี่มิตรไม่ได้ทาแป้งตลับ พี่มิตรจะทาแป้งฝุ่นธรรมดาค่ะ ทาเซรั่มของโปรวาเมด เซรั่มเสร็จก็ครีมแก้ฝ้า แก้ฝ้าจบก็ใช้กันแดดของโปรวาเมดนะคะ ใช้มาสักพักแล้ว เช็ดเช็ดเช็ด อันนี้นะคะ อันนี้เช็ดกันแดดกันฝุ่นกันละอองได้นะคะ ฝุ่นละออง เช็ดดูว่าสำลีสกปรกไหม เช็ดเรื่อยๆ ถ้าสกปรกก็เปลี่ยนสำลีใหม่อะค่ะ ขอโทษขออภัยที่พูดไม่ค่อยชัดนะคะ พี่มิตรยังไม่ได้ถอดเหล็ก <laughs> ขนาดยังไม่ใส่ขนาดไม่ได้ใส่เหล็กก็ยังพูดไม่ค่อยจะชัดนะคะ ใส่อีกนิดนึงนะคะ เช็ด เช็ดเบาๆนะคะ ไม่ต้องเช็ดแรง อันนี้ค่ะ ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ เช็ดไปเรื่อยๆจนสะอาดนะคะ แล้วก็ค่อยไปล้างหน้าออก แล้วก็ทาครีมบำรุงได้เลย แต่วันนี้พี่มิ้นมาสาธิตให้ดูก่อนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำหรอก แต่มาเช็ดทำความสะอาดรีวิวให้ทุกคนได้ดู ถ้าเลอะก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนสะอาดนะคะ อันนี้เราไม่ใช้น้ำยาเช็ดแล้วนะคะ ไม่ใช้ คลีนซิ่ง เช็ดแล้ว เอา ไอ้นี่เช็ดอย่างเดียว สำลีเช็ดอย่างเดียว เช็ดขอบตา เช็ดจนสะอาดนะคะ จนไม่มีฝุ่นอะไร ติดแล้ว เราค่อยล้างหน้าออก แล้วก็ทาครีมบำรุงตามปกตินะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่มิตรด้วยนะคะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ พี่มิตรไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่อะค่ะ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งลง ถ้าว่างๆหน่อยก็ อาทิตย์ละ สองคลิป บางทีก็เอาคลิปใน ติ๊กต็อก มาลง มันไม่ค่อยมีคลิปลง ฝากติดตามคลิปพี่มิ้นให้จบด้วยนะคะ เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ ฝากชมสักสี่นาทีขึ้นก็ได้ค่ะ เพื่อคลิปจะได้ไม่เป็นสแปมหรือปิดกั้นอะไร กฎของ พี่ยูเขาอะค่ะ เช็ดเช็ดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนด้านก็ได้ค่ะ เช็ดจนสะอาด อันนี้จะเช็ดทุกวันก็ได้นะคะ ถ้าขยัน สองสามวันเช็ดทีก็ได้ เช็ด เช็ดทุกวันน่าจะได้สะอาดทุกวัน ลดสิวลดริ้วรอยอะค่ะ สนใจก็ ไปหาซื้อได้นะคะ ตามร้านขายยาก็มี ตามร้านสะดวกซื้อ ก็มีค่ะ เหมือนเดิม ร้านสะดวกซื้อ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ ฝากติดตาม ฝากชมคลิป ฝากไลค์ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ นี่นะคะ ในร้านสะดวกซื้ออะค่ะ มันจะเป็นแพ็คอย่างนี้มาก็มี เราจะซื้อเดี่ยวก็ได้ จะซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกันแดด พี่มิตรเอาครีมไอเซรั่มไปใช้ก่อนแล้วกับ ครีมไอเนี่ยทาฝ้าค่ะ อันเนี้ยพี่มิตรจะใช้คู่กับอันนี้อะค่ะ โปรวาเมด เมลัสมาค่ะ แก้ฝ้า ใช้มาน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง ค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้ออะค่ะ ตามห้างก็มีนะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ เพื่อจะได้ไม่ ไอ พลาดคลิป ใหม่ๆอะค่ะ พูดติดอ่างตลอด พูดไม่ชัดตลอด ฝากด้วยนะคะทุกคน อยากสวยอยากหล่ออยากหน้าใสไปหาซื้อได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้พี่มิตรก็ พอแค่นี้นะคะ ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย